สวัสดีครับพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมมารีวิวจั่นเจาครับผมตัวใหม่ ทำแบบใหม่ครับผมแบบไม้ครับผมเอามาดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับผม เป็นไม้หนักครับผมเพราะว่าจั่นเจามันจะได้วิ่งเร็ว แล้วก็จะมารีวิวการดักให้ดูครับผมวันนี้การดักเป็นเพียงแนวทางนะผมนะวิธีการดักครับผม ไม่มีนกจริงครับไม่ได้ไปดักจริงอันนี้คือรีวิวให้ดูมา อ่ะมาดูลักษณะครับผมรีวิวความกว้างก่อน ความสูง ตัวนี้นะความสูงความสูง ห้าสิบเอ็ดเซน ความสูงสองด้านห้าสิบเอ็ดตัวนี้สี่สิบห้า ผมย่นมาให้เหลืออยู่สี่ตัวไม้นี่สี่สิบ ตัวไม้นี่สี่สิบครับผมเฉพาะไม้นะ ตัวไม้สี่สิบไม้ขนาดใหญ่ มันจะวิ่งเร็วมันจะวิ่งปั๊บเนี่ย เวลาเอามาดูวิธีการดักครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีหุ่นยางครับผมเป็นหุ่นยาง แล้วก็ลำโพงแบบมีรีโมทแล้วก็เมมเสียง แต่เมมเสียงนกนี่แยกต่างหากครับผมให้อยู่ห้าเสียงหรือ ยู เอส บี ก็จะทำเป็นสี่มุมครับผมไม่ให้มีทางเข้าหรือทางออกครับผมเนาะอันนี้คือขึ้นดักไว้ให้ดูแล้วแล้วก็มาวิธีปักครับผมเนาะปักก็ปักง่ายๆครับผมใช้งานง่ายๆ เนี่ย ก็ปักลงไปประมาณนี้ครับผม เหล็กตัวนี้ค่อนข้างแข็งนะผมนะตัวนี้นะเป็นเหล็กดิบ เหล็กฉมวกแทงปลาตัวนี้ครับผม แข็ง ไม่บิดไม่งอครับผมเวลานั้นเราก็ขึ้นตัวนี้มานะดึงตัวนี้ขึ้นครับ ความสูงก็ให้อยู่ประมาณนี้ครับเผื่อนกรอดไม่ได้ก็กะระยะว่านกรอดไม่ได้ครับผมด้านล่างเพื่อให้เป็นถุงเวลานกมัน เข้าไปมันจะได้ตกลง อยู่ในถุงตัวนี้ครับผมนะอยู่ประมาณนี้ มามาดู วิธีใช้เอาขึ้นมาดึงตัวนี้ขึ้นมาครับดึงขึ้นมาครับ เอฟ ซี หลายท่านถามอยู่ว่าใช้อย่างไรบางทีทำไปทำมางง เอาตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยมันจะมี เหล็กตัวนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ครับผมมือบัง เนี่ยห้อยไว้อย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็ตัวดึงดึงตัวล่างนะ ตัวล่างขึ้นมา ตัวล่างนี่คือตัวลั่นเลยนะ ตัวล่างนี่คือเอาขึ้นมาไว้อย่างนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมเวลานกมาวิ่งชน อันนี้คือ ถามว่า เอฟ ซี ถามว่าลมพัด ร่วงไหมไม่เกี่ยวครับผมเนาะเนี่ยเอามือสะบัดเนาะไม่เป็นไรนอกจากนกวิ่งชนหรือเข้าหาครับผม นอกจากนกมุดจะเข้าไปหาตัวนี้ หาหุ่นตัวเนี้ย ลักษณะครับผมแล้วก็จะมีสายกลางตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะกล้องจะมองเห็นหรือเปล่า ตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาขึ้นไว้สูงนะผมนะเอาไว้มินมินเนาะแถวบ้านเรียกมินมิน นิดๆหน่อยๆเอาสมมติว่านี่เป็นนกเนาะ จะเข้าด้านไหนก็ได้นกเผื่อนกกวักเนี่ยเข้ามาแล้ว ไม่มีช่องที่ว่าจะลอดเข้าหาได้มีแต่นอกจากวิ่งชนอย่างเดียวครับวิ่งก็ จะชนไปแล้วนะปั๊บ นกก็จะอยู่ข้างในเนี่ยครับ ตัวนี้ ถามว่านกดิ้นแหละมันจะขึ้นได้ไหมนอกจากมีมือครับผมเนาะไม้ตัวนี้ค่อนข้างหนักเราก็มาดึงตัวนี้ขึ้นนะถ้านกมีมือถ้าไม่มีมือก็เสร็จครับผมอยู่ข้างล่างนี่แหละ นกกวักครับผมเพราะว่าหัวจะมุดออกมาพอดีแล้วก็จะติดตัวครับผม ถ้าหัวมุดออกมาได้เนี่ยคือนกไม่ไม่ค่อยจะหลุดกัน ถ้าว่าตามันถี่ไปนกมันจะดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ สามารถบางทีก็เปิดได้แต่ว่าทำข้างล่างนี่ให้มันสูงหน่อย เนี่ยเผื่อนกรอดไม่ได้ครับผม ไม่ต้องปักให้ให้สุดพื้นนะ เผื่อไว้หน่อยตรงนี้เผื่อไว้หน่อยแต่ว่าเขาคงมุดไม่ได้เขาก็คงวิ่งชนอย่างเดียวแหละครับ แล้วก็เปิดเสียงแล้วก็ไปแอบลำโพงตัวนี้แบบมีรีโมทครับผมแบตอึดแบตทนใช้ได้นาน เนาะตัวนี้ครับแบตอึดแบตทนอันนี้ของแท้ครับผมรับสัญญาณได้เขาเขียนข้างกล่องว่า หนึ่งพัน เมตรครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ลองดูครับผมว่ามันไกลเกิน แต่ว่าถ้าต่อยจริงก็แปดสิบเมตรหรือประมาณเสาไฟฟ้าหนึ่งนี่ก็รู้แล้วครับ แต่ว่าข้างกล่องเขาเขียนไว้ หนึ่งพัน เมตรครับผม ก็จะมาเทสเสียงดูหน่อย มันเปิดขึ้นแล้วมันไม่ดังนะถ้าเกิดว่าไม่มีรีโมทเราก็มากดตรงหน้าจอก็ได้ มาดูใกล้ๆ ปับเรียบร้อย ครับผม เอาโอเคครับผม นะมาดูครับผมด้านบนว่าเป็นยังไงก็ปักให้เป็นสี่เหลี่ยมแหละครับให้สี่มุมแหละปักให้ดีกว่าผมก็ได้อันนี้คือคร่าวๆให้ดูครับผม ปักไม่ให้มีทางเข้าอ่ะ เนาะโอเคครับผมสี่มุม นี่ครับรูปแบบใกล้ๆเอา ลมพัดเนี่ยก็ไม่ร่วงนะผมนะนอกจากวิ่งชนและก็ นกเขาวิ่งเข้าหากันนั่นแหละครับนี่ความกว้างความอะไรก็รีวิวให้ดูแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ ก็ลาเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมโอเคครับบาย